สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ตามหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม เวทีก็จะเสร็จ สิเสร็จแล้วครับพี่น้อง เวทีจะเสร็จแล้ว ลำโพงก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลำโพงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฉากติดแล้วนะครับผม ฉากกำลังติดนะครับพี่น้อง จอก็กำลังติดนะครับ ทุกคนกำลังเร่งมือ ทุกคนกำลังเร่งมือนะครับ ตอนนี้นะครับผม มื้อนี้อยู่สารคามนะครับพี่น้อง อยู่สารคามนะครับผม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศกำลังติดฉากติดผ้าม่านนะครับ ต่างๆ นะครับผม ขอกำลังใจให้คอนวอยเด้อพี่น้อง มาดูการติดฉากของคอนวอยนะครับผม นี่นะครับ ผ้าม่านมันก็จะหยิบยากจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮาถืกฝนนะครับผม ก่อนวันที่เราจะหยุด เราหยุด เฮาถืกฝนนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ ถืกฝน ตากของนี่ครับ ช่างไฟกำลังตากของ ตากสายไฟนะครับผม เพราะว่าสายไฟมันถืกน้ำนะครับพี่น้อง นี่นะครับ กำลังตากนะครับผม มันเปียกตั้งแต่มื้อฝนตกนะครับ อันนี้คือรถไฟนะครับผม รถไฟ รถเครื่องเสียงคันนี้นะครับผม มาให้กำลังใจเด้อพี่น้อง มาให้กำลังใจนะครับผม นี่กำลังติดฉากนะครับ ลำโพงก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง การเฮ็ดงานแต่ละมื้อ ต้องถอด ต้องรื้อ ต้องถอนนะครับ ถอด รื้อ ถอนนะครับ ต่างๆ นะครับผม
ง่าไม้หักบ่เป็นหยังดอก ว่าแต่รถมา
นี่แหละครับ แต่ละมื้อคอนวอยสิเฮ็ดงานตากแดดนะครับผม
หักครับ
นี่แหละครับ ออกงานแต่ละมื้อมันก็สิชำรุดแหน่นะครับผม เพราะว่าเรามีงานตลอดนะครับพี่น้อง เรามีงานตลอดทุกวันนะครับ ต้องซ่อมไปพร้อม อันใดซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับ อันใดชำรุดแหน่ก็ซ่อมนะครับผม แต่ละมื้อสิเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับผม วันนี้เวทีตัดออกสองล็อกนะครับผม เพราะว่าสถานที่แคบนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม